ไฟล์หายโว้ย เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Koon Petch CastgaminG กับเกม Terraria 1.3 EXPERT นั่นเองวู้ฮู้ไฟล์หายโว้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ที่ 18 แล้วเนาะรู้สึกว่า part นี้เนี่ยผมควรที่จะลงวันนี้ก็คือวันที่ 27 นะ ประมาณวันที่ 27 แต่พอดีว่าไฟล์มันหาย ผมเลยต้องมาอัดใหม่ โอเค เรามาต่อดีกว่านะ รู้สึกว่า part ที่แล้วเนี่ย part ที่ 17 เราได้ลงกิจกรรมFrost Moon ไปใช่ไหมกิจกรรมมนุษย์หิมะบุกนั่นเองอ่ะซึ่งวันนี้เราก็จะมาลงกิจกรรม Pumpkin Moon นะกิจกรรม มนุษย์ฟักทองนะเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมฮาโลวีน ซึ่งของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมก็ได้มาจากกิจกรรมนั้นแล้วนะเพราะว่าผมได้ทำคลิปไปแล้วแล้วคลิปมันก็หาย ซึ่งผมก็จะมาอัดอีกรอบนะก็ไม่เป็นไรละกันนะซึ่งอ่ะผมได้ทำ craft ไว้แล้วเนาะรู้สึกว่า part ที่ 17 เนี่ยผม craft กิจกรรมไว้ 3 อันนะแต่ตอนนี้เหลือ 2 อัน เพราะว่า 3 อันเนี่ยผมได้สู้ไปแล้ว แล้วผมก็ craft ใหม่ 2 อัน และวัตถุดิบมันก็ไม่พอเนี่ย <laughs> โอเค กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเพราะว่ามันก็คล้ายๆกับ Frost Moon ตรงที่ว่ามันเป็น wave ให้เคลียร์แต่ว่า wave จะน้อยกว่า Frost Moon Frost Moon รู้สึกจะมี 20 ขึ้นนะแต่นี้จะมีแค่ 10 กว่าๆเท่านั้นเอง เพราะว่ากิจกรรมนี้มันจะง่ายกว่า Frost Moon เนาะโอเค แต่วิธี summon มันเนี่ยก็คือรอตอนคืนเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเช้าเลยปะโถเอ้ยโอเค เดี๋ยวเราตัดไปที่ตอนกลางคืนดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะโอเค ผมเลยอธิบาย item ที่ผมจะใช้ในการต่อสู้เนาะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยอธิบายไปแล้ว และครั้งนี้ก็ไม่ได้อธิบายเออกูมาอัดอีกรอบนี่หว่า <laughs> item ที่ผมจะใช้นะก็คือสมุดเวทนี้นะหาได้จาก Duskfish Lon นะก็คือบอสปลาฉลามนั่นเองอันนี้ก็ได้จากอีเวนต์ของ part ที่แล้วเนาะอีเวนต์คริสต์มาสแล้วก็ drop จากต้นคริสต์มาสอันนี้ได้มาจาก Martian Magnet นะฮะก็คือกิจกรรม UFO บุกบอส UFO เลย อันนี้ก็ drop จาก Duskfish Lon เหมือนกันนะอันนี้ก็ Martian Magnet เหมือนกัน ซึ่ง item พวกนี้เนี่ยมันเป็นสายเวททั้งนั้นเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมจะเล่นสายเวทซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะใช้ได้ดีที่สุด เพราะว่า damage มันแรงมากดูดิ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันควบคุมไม่ได้ ซึ่งเราจะเอามันมากำจัดบอส ฟักทอง <laughs> Pumpkin หรือเปล่ารู้สึกเป็น Pumpkin เนาะโอเค ส่วน item พวกนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้เนาะ summon ก็มีแค่ตัวเดียวเนาะ แล้วของที่ผมจะใส่ก็คือนี่เลยประมาณนี้จะเน้นป้องกันนะแน่นอนสายเวทก็ต้องมี mana flower mana flower นะช่วยเวลา mana หมดเนี่ยมันจะ regen mana ให้เองดูฮะ ใช้นี่ดีกว่าพอ mana หมดนะมันก็จะกิน mana ให้เองนะดูปุ๊บ โดยที่เราไม่ต้องมากดตรงนี้นะนี่ไม่ต้องมากดอย่างนี้ ก็ ประมาณนี้เนาะ item นี้ก็ช่วยในการหลบหลีกการโจมตีนะบางทีมันจะโจมตีมาแล้วเราจะหลบได้แล้วก็ dash ได้ด้วย อันนี้ป้องกัน damage อันนี้ป้องกันอันนี้บินอันนี้แล้วก็วิ่งเร็วนะแค่นี้แหละ โอเค ไปเจอกันตอนสู้เลยดีกว่าเนาะโอเคนะตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วเนาะตอนนี้ประมาณ 710 นะครับถ้า 730 เนี่ยเราจะ summon มันได้เนาะซึ่งยาเนี่ยเราไม่ต้อง buff ก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอ่ะซึ่งเล็กๆน้อยๆเราควรที่จะ buff ยาไม่ใช่หรออ่ะ summon ปุ๊บโอเค ตอนแรกก็จะมีตัวลูกกระจอกมานะตัวนี้จะเป็นอะไรที่ฆ่าง่ายมากฮะ ซึ่งเราก็ยิงไปก่อนนะเพราะว่า Wave แรกเนี่ยจะมาแค่ตัวลูกกระจอกเนาะ wave 3 wave 4เนี่ยบอสต้นไม้จะมาละเวลานี่ wave 4แล้วนะฮะก็จะมีบอสต้นไม้มานะ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ ยังไม่เจอนะฮะ ซึ่งของผมได้มาหมดแล้วนะผมจะไม่ฟาร์มของเนาะ แค่จะมาเล่นให้ดูว่ามันควรที่จะเล่นยังไงเท่านั้นเอง โอเคยิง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 ไปยิงไปยิงไป ซึ่งผมใช้อันนี้ฆ่าบอสดีมากเลยนะเพราะว่ามันยิงรัวมากแล้วก็แรงด้วย นี่โอเคตายปุ๊บ drop ไม้มานะฮะ mini boss ตัวนี้มีโอกาส drop hook drop อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวผมไปอธิบายทีหลังเพราะว่าผมก็ลืมกันโอเคเลือดเราน้อยแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสายดูดเลือดนะโอเค ดูดเลือดมาให้หมดเลยจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปเก็บเลือดตรงนี้ด้วยอ่ะมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเป็นสายดูดเลือดนานเนี่ยจะไม่ work นะเพราะว่า damage มันจะไม่มีฮึบอัดจังหวะนี้ฮึบอัด อัดยิงยิงเรียบร้อยบอส pumpkin มาแล้วนะ ซึ่งเนี่ยแหละเป็นบอสไฮไลท์ของอีเวนต์นี้เลย ยิงยิงยิงอุ๊ยเลือดเราจะหมดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่ง เราจะจัดการแค่บอสตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นบอสที่ทุกคนน่าจะต้องการที่จะสู้อยู่แล้วแหละ แล้วก็มี item เดียวที่คุณผู้ชมอยากจะได้หรือว่าหลาย item วะ ของผมน่าจะเป็น item เดียวนะเพราะว่าอยากได้มีดของมันอะเวลาฟันโดน monster มันจะเสกอันนี้มา อะไรวะ <laughs> จะเสกอะไรวะ เสกฟักทองอะบินมาช่วยตี ยิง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 ล็อกเป้าดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องเล็งโอเคตอนนี้เลือดเต็มแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสาย damage แล้วก็ยิง ยิงไป ยิงไปอุ้ยแหลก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 ยิงยิงเอาเหรอเอาเหรอเอาตายนะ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  เรียบร้อยตายอ้าวบอสตัวนี้ก็อยู่ข้างล่าง อ้าว drop ไข่แมงมุมมานะอ่ะมาอีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ยิงไป โอเคยิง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 ทำไม dash ไม่ออกเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ก็ได้นะมันก็ฟันไม่โดนแหละ แล้วเราก็ยิงมันไป ปึ๊บโอเค โอเคอ้อมพุ่งลบยิง โอ้ย ตายไปซะตายไปซะไอออนฮักตายไป โอ้นี่ drop ดาบนี่เป็นไงดาบนี้แหละฮะที่หลายๆคนอาจจะอยากได้เนาะ ซึ่งผมก็อยากได้นะแต่ตอนนี้ไม่อยากได้แล้วเพราะว่าผมได้มันมาแล้ว โอเคบอสยิงใครตายก่อนกันนะใครจะตายก่อนกันนะนี่หลบได้ยิง drop ปืนมานะเดี๋ยวเรามารีวิวทีหลังเนาะโอเคมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮึบยิงเนี่ยตีหนึ่งใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยว wyvern มาจากไหน ยิงยิงดูดเลือดดูดเลือดเอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิ wyvern นี่ก็ตัวปัญหาเหมือนกันนะเนี่ย มา damage หน่อยไหม wyvern อยากเจอสาย damage เราไหม โอ้ยอย่าพึ่ง <laughs> ดูดเลือดก่อนดูดเลือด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 มาเลือดเต็มไอ้ wyvern บ้านี่ก็ เอาไงฮะเอาไงฮะอยู่ไหนอยู่ไหนมาให้สองตัวเลยให้สองตัวเลยบอกเลยว่าให้สองบอกเลยว่าให้สองให้สองกูก็ตายอยู่ดีไอ้เหี้ยไว้หนึ่งแพลตินัมไม่ <laughs> หนึ่งแพลตินัมเลยเหรอ โธ่เอ้ยมันมี wyvern มาฮะ พุ่งหลบยิงยิง ตายซะ ตาย ดึงบอสสิ อย่าไปดึงตัวข้างล่าง ตาย wave ที่ 12 ฮะ drop ที่ summon ค้างคาว ครั้งนี้รู้สึกจะ drop ของเยอะกว่าครั้งที่แล้วเนาะ ตอนที่ผมอัดเนี่ยของ drop น้อยน้อย โอเค ตอนนี้ 38 แล้วนะฮะ 3.18 โอเค ยิงยิงยิงกูเปลี่ยนก่อน damage แรง เฮ้ย เดี๋ยวเอ้ย ตายไม่โถ่เอ้ย โอ้โห 7 วิ เฮ้ย จะฆ่าได้2ตัวแล้วเนี่ย โอเคนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการจัดของทั้งหมดที่ผมเคยได้มาเรียบร้อยนะ ของก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ของเยอะมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มที่อาวุธกันก่อนดีกว่านะ ซึ่งอาวุธเนี่ยน่าจะมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะ น่าจะนะ ผมว่า ผมเก็บมาหมดแล้ว เดี๋ยวลืมไปมี hook ด้วย เรามาดู hook ก่อนดีกว่านะ อันเดียว โอเค hook ก็เหมือน hook ทั่วไปนะ แต่ว่าสีมันก็จะกลายเป็นต้นไม้ spooky เนาะ เป็นต้นไม้ของอีเวนต์ฮาโลวีนอ่ะ ใส่ไป โอเค เรามาดูที่อาวุธนะฮะ ซึ่งไอเทมแรกเนี่ยก็คือ Jack O'Lantern Launcher นะ ก็คือปืน bomb ของ Jack O'Lantern นะ ต้องใช้ลูกกระสุนฟักทองนี้ในการยิงนะ โอกาส drop ได้เนี่ยคือกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เนี่ย <laughs> ของพวกนี้ไม่รู้นะว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่ drop จากตัวฟักทองนะที่มันบิน เรามาดูดีกว่านะว่ามันทำ damage ยังไง ยิงไปอย่างนี้ปุ๊บนี่ระเบิดเลยนะ อ้าว damage per second อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว ไปดูนี่เอาโทรศัพท์ออกมา มาดู damage ต่อวินาทีกันดีกว่านะฮึบยิงไป800โอ้ 1,600ประมาณ 1,600นะฮะ โอเค มันยิงแล้วก็กระจายเนาะ ซึ่งระยะก็ ยิงแล้วย้อยนะ เอ้ย เด้งด้วย เอ้ย อ้าวแม่งเด้ง ช่างมันละกันนะ โอเค ไอเทมชิ้นต่อไป ไอเทมชิ้นต่อไปนะก็คือค้างคาวนะ มันเป็นอะไรเอ่ย Bat Scepter นะฮะ เวลายิงก็ใช้ mana นะ ยิงไปก็ประมาณนี้ ยิงค้างคาวออกไปนะ รู้สึกว่ามันจะติดตามด้วยหรือเปล่านะ ถ้าเป็น monster นะ โอเค นี่ยิงไปปุ๊บ นี่ติดตามนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีเลยนะ แล้วมันยิงออกมารัวด้วย ดูดิ นี่เป็นคาถาค้างคาวนะ ดีมากเลย ดีมากเลย โอเค ไอเทมชิ้นต่อไปนะก็เป็นปืนนะฮะ Candy Corn Rifle นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองที่ dummy กันดีกว่านะ ลูกกระสุนที่ต้องใช้นะก็คือลูกกระสุนนี่ Candy Corn นะ ไอปืนอันนี้ drop จากบอสฟักทองนะฮะ Pumpkin เหมือนกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามายิงดีกว่านะ นี่ ยิงรัวมากนะคุณผู้ชมดูดิ นี่ โอเค ลูกกระสุนมีน้อยๆนะอย่าเพิ่งยิงหมดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองยิงจากตัวพวกนี้ ดูยิงยิงยิงนี่เป็นไง รัวมากอ่ะ ดูดิ รัวรัวแต่ยิงแล้วอ้าวลูกกระสุนหมด แต่ยิงแล้วมันจะย้อยนะ โอเค ไอเทมชิ้นต่อไปนะ เป็นคาถา summon ค้างคาวนะ เอ้ย ไม่ใช่ อีกานะ ดูดิ ทำไมมันดูอ่อนปวกเปียกวะ รู้สึก UFO จะดีกว่านี้นะ มัน warp ได้แล้วมันก็ยิงรัวกว่าด้วยเรามาดู item ชิ้นต่อไปนะก็คืออะไรเนี่ย สเต็ก launcher นะฮะ มันเป็น bomb เหรอ โอ้โห เฮ้ย ยิงทะลุ โอ้โห เฮ้ย โคตรขี้โกงอ่ะ ดูดิ ดู โอ้โห ยิงทะลุได้ แล้วยิงเร็วด้วยดูดิ ยิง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 เอ้ย อันนี้ถือว่าเป็น item ที่ดีเลยนะ drop จากบอสต้นไม้เนาะ อันนี้นะเป็นไฮไลท์ของเราเลยก็คือดาบ Pumpkin นะ ใช่หรือเปล่ามันชื่ออะไร Horseman Blade นะก็คือดาบของมนุษย์ม้านะ ฟันฟันฟันนี่เวลาฟันจะมีฟักทองมา เป็นฟักทองไฟอ่ะ เหมือนเป็นวิญญาณฟักทองอ่ะ เวลาตีนะฟักทองไฟก็จะมาช่วยตีนี่เป็นไงมาชน เอ้ย เข้าท่าเข้าท่า เวลาตี dummy มันจะบินมาชนไหม อ๋อไม่มีนะถ้าตี dummy โอเค ก็ item ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู item ชิ้นต่อไปนะ เอาเป็น summon ก่อนแล้วกันนะ ก็คือนี่ปุ๊บ summon แมงมุมนะ ไข่นี้ drop จากบอสฟักทองเนาะ โอเค มาดูหน้าตามัน ไม่น่ากลัวจังวะ ผมเป็นคนที่เกลียดแมงมุมมาก โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยน summon ตัวต่อไปนะ นี่ โอเค เอา traveling มา ช่างมันนะ จะเป็น ต้นไม้นะ เป็น mini boss นะ ก็ drop จาก mini boss ตัวนั้นแหละ โอเค รู้สึกจะไม่มีความสามารถเวลาบินมันจะ ตามมาไงเอ่ย อ๋อ บินมาอย่างนี้ โอเค บินวน เอ้า เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ก็มาดูไม้นี้ฮะ drop จาก ลูกกระจอกนะฮะ แล้วก็บอสต้นไม้ บอสฟักทองก็ drop จากทุกตัวในอีเวนต์นี้เลย ซึ่งมันสามารถเอาไป craft อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปถามไกด์ดีกว่า ครับ กดมาตรงนี้ปุ๊บ อ๋อ มันก็เป็นไม้เหมือนกันเนาะ craft ได้หมดเลย แล้วไฮไลท์ก็คือนี่ ชุดเกราะนี้นะ เป็นชุดเกราะสาย summon เนาะ ป้องกันก็เยอะถือว่าเยอะนะ เยอะใช้ได้เลย แต่รู้สึกว่าจะ craft อะไรไม่ได้นอกจาก อย่างอื่นพวกนี้แล้วเนาะ สำคัญสำคัญก็น่าจะเอามา craft ชุด summon แหละ อ่ะ เรามาดู item ชิ้นต่อไปนะก็คือนี่ drop จาก ตัวต้นไม้ใช่ไหม น่าจะตัวต้นไม้นะ โอเค สามารถเอามา craft ปีกได้นะ รวมกับ Soul of Fire นะ ใช้แค่1อัน ซึ่งผมมี 17 อันเลย ผมฟาร์มมาเยอะมาก อ่ะ อันนี้ อุ้ย ปีกเหมือนกันเลยเหรอ ปีกเหมือนกัน ต้องมีอันนี้นะ แล้วก็Soul of Fire เหมือนกันจะได้ปีกนี่ มันเป็นปีกอะไรอะทำไมมันดูดีกว่าปีกของกูวะ เป็นชุดตกแต่งอะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดีกว่านะ ปึ๊บ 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 ก็จะเหมือนตัวลูกกระจอกในอีเวนต์นั้นเลยเนาะ เฮ้ยมันดูเข้าท่าเนี่ย ดูเหมือนแฟชั่นอะเอ้ย ทำไมผมรู้สึกชอบวะ แล้วก็เหลือ2 item สุดท้ายนะ เป็น trophy นะฮะ ก็ค่าเยอะๆหน่อยถึงจะ drop เนาะ ไม่ก็มาที่อีเวนต์ท้ายๆเนาะ แบบ wave ท้ายๆอ่ะ อันนี้ก็เป็นของตัวต้นไม้นะ ส่วนนี้ก็เป็นของตัวฟักทองนั่นเอง โอเค ของทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ย ใครที่อยากให้มี part ต่อไปเร็วๆเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะ ขอสัก 25 ไลค์นะ ถึงไหม ขอสัก 25 ไลค์แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ โอเค คลิปนี้ก็มาแค่นี้แหละครับ เจอกันจ้า บ๊ายบาย part ที่ 19 รออยู่นะ